อ่าวันนี้จะมาเล่าข่าวครับเนาะ ค่าวฮ้องขวัญสาวน้อยอีนะ <laughs> แต่งโดยสัวตุ๊เจ้าบุญต้อมเนาะ ปัญญาวชิโร หรือว่านามปากกาเปิ้นเสน่ห์กาหลง เปิ้นแต่งไว้เนาะ สัวตุ๊ต้อมเนี่ยเปิ้นอยู่บ้านกิ่วเนาะ วัดดอนใจ๋ <laughs> อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางนี่นะ เอาสักหน่อยครับเนาะ ฮ้องขวัญสาวน้อย <laughs> ปลูกต้นสะลิด ขอติดสืบไว้ ฮับได้บ่ได้ ขอใส่กำสม น้องเมาฮักไท้ ป้อแปงกิ่งกลม ต่ำแถเมาลม เมาจ๋าฝากทวน น้องเมาฮักจาย ยากเหลือขาดต้วน เหมือนปองเอาดาวอยู่ฟ้า เมื่อใดจาหนอ จะได้ตอบต้า ได้ร่วมแผ่นผ้ากับจาย แหล่งเมินแหล่งจ๊า ซ้ำเฒ่ากลัวต๋าย กั๋วปี้กำจาย ละตุ้มขวางคา บ่เอ็นดูต๋า ปอเอ็นดูหน้า จุสีบัวลาน้องนี้ กำฟู่จายจ๋า อย่าบังซ่อนลี้ อู้นี้หายนี้บ่เปิง เจียนกบ่บิน มากำปีกเคิง จาดเว้าเฮา จาดเว้าฮ้อนเลิง ย้อนลมถูกต้อง วาสนาจักมาร่วมห้องกับสีนวลปองปี้ไท้ บ่ใจ้ว่าตั๋ว หันฮ้ายดูฮ้าย จ๋าว่าได้ใค่เอา ของเปิ้นมีแล้ว สะแววแอมเถา บิดหลังลับเงา จุเมาเต้าอั้น วาสนาตั๋วบ่เถิงเติงคัน กับสีคิงปันปี้น้อย เกิดไปเกิดมา น้ำต๋าหลู่ย้อย ปอไหลอาบนาเป๋นตาง นาไฮ่ตงแพะ บ่มีคนถาง ใผบ่กำวาง เจี้ยคนต่ำต้อย ใผบ่ใค่เอา ไปเป๋นกู้ฮ้อย วิดวาดขาดเงินตุ๊กล้ำ ปี้น้องตังหลาย ใผหันก็ซ้ำ บ่ได้จอดจ๋ำอินดู วาสนาค้อย แมวน้อยหันหนู มอบปื้นก้นตู จูปากบ่ได้ กึดไปกึดมานาดีไข่ให้บ่เปิ้งวงใหญ่ปีจันบุญน้องบ่ถึง บ่เติงแต่นั้นวิทวาทอันขอลาตัดใจได้ฮัก ตึงบ่ถามหาจะห้องควรมาตีได้ฮักอาย สามสิบสองขวัญอย่าเตียวต้องไฟ ไปหาใจปีนั้น <coughs> ควรเฮยควรเฮอปิกปอกฟันเฮอปิกขอกอันมาเฮือนเฮอปิกเฮอกับปิกไว้อย่าได้หมองเสียน เฮอมาอยู่เฮียนเกษาแห่งเจ้า เฮออยู่เย็นใจอย่าได้มองเศร้ามาอยู่เฮียนเฮาเพเตอะขวัญแหลขวัญหลังอย่าอิงเติกเมอะต่อใจว่าเจ้าเมาใจ มาเตอะขวัญน้องอย่าได้เตียวกายมาอยู่กับนายที่อยู่ห้อง ขวัญกิ้วขวัญตาขวัญปากเคยท่องได้จากกับนายปากปองมาตั้งขวัญมืออัตราหมอนน้อง ตั้งขวัญหมากตองใจแปงมาเตอะมาเตอะขวัญแก้วขวัญแสงกันใจได้แยง แว่นยิงหนองลา บ่ท่าตกใจไปอยู่ตั้งหน้ามาอยู่คาวาพำพร้อม สามสิบสองขวัญฮือมานอบน้อมมาอยู่ที่ห้องคาวา บ่ทาตำก้อยน้อยใจมองหาตั้งขวัญโลมาเกษาจูเซน ฮือมาพร้อมกันอุ่นงันม่วนเล่นอย่าไปทะเวนเตียวลาย จากตัวอวนหญิงตีปิงสอนใต้ของตัวปีเจ้าคำใจ ย้อนปีจุน้องปุ่นดีอายายแกงว่าเฮือใจบ่ใจเนื้อเจ้า ย้อนปีจุตัวแม่บัวหาเงาเป็นที่อายคนมนุษย์ น้องกึดคืนหลังใจปอจะสุดบ่หลับเตียงคอนกลางคืนย้อนปีจุน้อง ฟู่แล้วบ่คืน ฟู่แล้วบ่คืนเหมือนกาปูตื่นล้อนสามสิบห้า คนอูเล่าเลิงลอดเติงหูข้าว่าตัวใจลาน้องรักจักเอาสาวจีนาลีแก้มคักอายุเปิ่นได้สองสาว <laughs> อายุสองสาวกับสี่สิบเนาะ <laughs> ได้สาวเท่าไง กำเวรปีไทยป่อซอยดอกกาวอายุสองสาวรุ่นเดียวเสียวคา โอ้ยตัวโอ้ยนอตัวยิงวางปิงซ่อนผ้าสุดจนปัญญาแต่ตักหักตึงหักบ่ได้มาเตือ คืออย่างพระน้อยบ่หู้หนังสือกำแยงมือบ่หู้ที่แจ้ง เพียบเมียนดังป่าอยู่นาน้ำแห้งพอหาสัตว์แมงบ่ตวง กำฟูใจอูจามาล่วงมาจุหลอกอูกำลวง มาจุหนองว่างแปดพาผีกวงรับไหลกังจวงแปดฝืนขึ้นไข่ กำฟูใจเหมือนเน หนึ่งเหมือนหนึ่งตื่นหลายวันหลายคืนใจยังบ่กึดกำฟูนายบ่ใกล้กะลังบ่ชิดลางป่อออกเข้าสักกำ อูจาว่าย่อมฮือน้องเมาขำการกระทำเจือแต่บ่ได้ น้ำตาย่อยไหลให้แล้วก็ให้บ่จ้างสันใดน้องไทย จะห้องเอาขวัญของอ้วนน้องไว้อย่าหลงว่าใดกำดม นึกว่าน้ำอ้อยแต่สะเหลี่ยมขมลมปากกำจายก็เหมือนอวยขี้ <laughs> หวนเคยควรจุงมาว่าอีมาอยู่ดีเตียงเต้า ขอฮือตัวใจเป็นไปนั้นเล่ากำเวรของเจ้าจุนาย ฮือตกนรกล้านหมื่นปีปลายกันป่นอาบายฮือใจเกิดต้อง ฮือกลายเป็นสัตว์ตัวผอมจ้องก้องเนื้อสีนวลปองปีไทยฮือใจตายเป็นงัวล่อหลากไม้ ใส่เกวียนหลากเข้าป่าไปบ่มีหวังยั่งล่อลมล่อตายชิบหายปันไหวตียะกับข้า ฮือใจตกขัวเป็นอีนิ้วอุ้มหน้าเป็นหมาเฝ้าเหือนตีตุกโอ้แจ้งแต่แจ้งว่า <laughs> อันนี้กำภาษาแจ้งตัวนั่นนะ <laughs> บ่มีหวังใดจะได้อย่างลุกผิดต่อแต่ข้ายิงนาง น้องคออยู่สุขบ่มีเหมือนมะบ่มีเหมือนหมาง เป็นกำวางแต่นี่ไปนา ถ้อยวาจีของเจ้าและของเจ้าข้าขอวางลาเท่านั้น เต้านี้สู่กันฟังก่อนและนาย เฮ้ย อ๋อ อันนี้ก็ค่าวฮ้องขวัญสาวน้อยครับเนาะ <laughs> ฮ้องขวัญสาวน้อย สัวตุ๊ต้อมเปิ้นแต่งไว้ครับเนาะ ก็มาเล่าขยายหื้อกั๋นฟัง